นี่นะครับผมเราพามาดูอีกหนึ่งคันนะครับผม Toyota Fortuner นะครับเนี่ย มาเปลี่ยนโช้คหลังนะครับเป็นตัว Profender นะครับผม monotube นะครับ เส้นเดิมลูกค้านะครับผม หมดสภาพแล้วนะครับผม แต่ทีนี้มันไม่หนึบแล้วนะฮะลูกค้าก็เลยมาจัดตัวนี้นะครับผม Profender monotube นะครับ นี่นะครับผม ลองหนึบแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวไปดูวิธีการติดตั้งของช่างดีกว่านะครับผม โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์ แล้วนะครับผมกับ Fortuner นะครับผมกับโช้ค Profender นะครับเป็นโช้คหลังนะครับผม ตลอดไปเลยนะครับผม ครับ พบกันได้ที่แม็กไทม์หน้าบิ๊กซีระยองนะครับผม